สวัสดีค่ะมาพบกับเซลล์ปุ๋ยอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาดูกันค่ะว่าหน้าจอของ รถ City นะคะ มีฟังก์ชันอะไรกันบ้างนะคะ ที่เห็นอยู่นี้จะเป็น City Turbo นะคะ รุ่น Turbo นะคะ หน้าจอก็จะขึ้นอย่างนี้เลย นะคะ เดี๋ยวเรามา ดูเมนูแรกกันนะคะ เมนูแรกเนี่ยอาจจะเป็นสัญลักษณ์ปั๊มน้ำมันนะคะ นี่โอเค ถ้าเราจะกดเข้าไปดูนะคะ ให้กดตรงนี้ไปเลยค่ะ กดปุ่ม นี่กดเข้าไปหนึ่งครั้งนะคะด้านหน้าค่ะ ก็จะแสดงนะคะ สถานะนะคะ ตัวรูปรถเนี่ยค่ะ กับขีดปั๊มน้ำมันก็คือรถสามารถวิ่งได้อีก 237 กิโลเมตรนะคะตอนนี้ก็คือจะเป็น average นะคะ เราวิ่งไปกี่กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น trip A trip B นะคะสมมุติว่าเวลาเราจะเคลียร์ทริปนะคะ อย่างเช่นตัว A เนี่ย เรากดตรงนี้นะคะ กดปุ่มลูกเลื่อนหนึ่งครั้งตึ้ง แล้วเราก็สามารถกด reset นะคะ เพื่อเคลียร์ทริปได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น trip A trip B ก็ สามารถกดได้เช่นกันนะคะ เอาไว้ดูนะคะว่าเราขับขี่เท่าไหร่แล้วนะคะ แล้วก็เมนูต่อไปค่ะ กดปุ่ม Home หนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็เลื่อนลงมา อันนี้ก็จะเป็น เราขับใช้รถไปกี่ชั่วโมงนะคะ average ที่เราใช้นะคะ กี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะลูกค้าสามารถดูได้เหมือนกันนะคะไปกันต่อค่ะ กดหน้าจอ Home ค่ะ นี่ก็จะเป็นสัญลักษณ์ประแจ นะคะสัญลักษณ์ประแจค่ะ สมมุติว่าเวลาที่รถ City Turbo ของเราอะค่ะ ต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันนะคะ เขาก็จะมีสัญลักษณ์ประแจโชว์ที่หน้าวัดตรงนี้นะคะ ส่วนประแจที่อยู่ตรงนี้ค่ะนะคะ เขาจะโชว์เป็นรูป oil light นะคะ และด้านนี้ค่ะ ถ้าสมมุติว่าประแจขึ้นแล้วเนี่ย เขาจะขึ้นเป็น 1,500 กิโลเมตรนะคะ ภายใน 1,500 กิโลเมตรเนี่ย ลูกค้าก็เอามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องได้เลยนะคะ ส่วนปุ่มนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Safety Support ค่ะ ถ้าเราเข้าไปดูกด ลูกหมุนหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นเนี่ยให้เรา เลื่อนขึ้นเลื่อนลงค่ะ เลื่อนตรงนี้ กดปุ่มหนึ่งครั้งแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะคะ เขาก็จะขึ้นเป็นเมนูนะคะสองเมนูนี้นะคะ สามารถ ทำการเปิดแล้วก็ปิดได้นะคะ มาดูกันค่ะ อันแรกนะคะจะเป็นระบบนะคะ ที่ช่วยให้รถเนี่ยอยู่ในช่องทางเดินรถนะคะ ตัวนี้จะจับนะคะที่เส้นทึบนะคะ นี้เส้นทึบนะคะ ถ้าเราจะปิดได้ไหมได้ค่ะ กดที่ลูกหมุนหนึ่งครั้งค่ะ ตึ๊บ เป็นการปิดระบบ นะคะทีนี้เขาก็จะขึ้นเป็น สีขาวๆนะคะ มาตรวัดเนี่ยตอนแรกวงกลมจะเป็นสีเขียวนะคะ ตอนนี้เป็นสีขาวแล้วนะคะ แล้วก็จะมีการเตือน ที่ตรงนี้ด้วยค่ะ สีส้มนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นการว่าเราปิดระบบ นะคะ เลื่อนลงปิดอีก ระบบช่วยเตือนการชนด้านหน้าค่ะ สามารถปิดได้นะคะ ทีนี้เขาก็จะขึ้นเป็นสีขาวหมดเลยนะคะ ตรงวงกลมตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นสีขาวนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟโชว์นะคะ เพื่อเตือนว่าเราปิดระบบนี้แล้วนะคะ ถ้าเราจะใช้ระบบค่ะเราก็กดที่ลูกหมุนเหมือนเดิม นี่คือการเปิดระบบ ทีนี้รถก็ขึ้นเป็นสีเขียวแล้วนะคะ ถ้าจะให้สีเขียวเต็มวงก็เปิดอีกระบบนึงค่ะ จากนั้นนะคะ สีเขียวก็ขึ้นเต็มวงนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์เตือนตรงนี้ก็หายไปค่ะ โอเค เมื่อเราตั้งค่าอะไรของเราเสร็จแล้วนะคะ ก็กดกลับไปได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่ปุ่ม Home นะคะ ก็จะขึ้นเป็นหน้าจอตอนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็เมนูนี้นะคะจะเป็นเมนูตั้ง นะคะ นาฬิกานะคะ แล้วก็เป็น setting ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นนะคะClock Setup นะคะ ถ้าเราจะตั้งนาฬิกาใหม่แล้วก็กดเข้าไปได้เลยนะคะ ก็เลือก นะคะ เป็น อันนี้ได้เลยนะคะ ปึ้ง ทีนี้ เมนูนี้นะคะ ปุ๋ยก็อยากจะแนะนำนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะ เป็น Door Set นะคะ Door Set ของเราเนี่ย พอ เข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็กดเป็น Auto Door Lock นะคะ ตัวนี้ค่ะ เราสามารถเลือกได้นะคะว่า เราจะ ล็อกนะคะ ล็อกรถเนี่ยต่อเมื่อเวลาเราใช้ความเร็วเกิน 15 กิโลเมตร นะคะ หรือเราจะเลือกว่าจาก เปลี่ยนจากเกียร์ P อะค่ะ เป็นเกียร์ N หรือเกียร์ D ค่ะ รถของเราก็จะล็อกให้นะคะ หรือไม่ต้องการใช้ระบบก็สามารถ off หรือปิดได้เลยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็น Auto Door Unlock นะคะ ลองกดเข้าไปนะคะ อันนี้นะคะ สมมุติว่าเราขับรถเกียร์ D ค่ะ แล้วก็ขยับเกียร์มาที่เกียร์ P นะคะ ประตูรถของเราเนี่ยก็จะปลดล็อกให้นะคะถ้าลูกค้าอยากเลือกก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ และอันนี้นะคะก็คือเวลาเรา ดับปุ่มสตาร์ทอะค่ะ เขาถึงจะปลดล็อกให้เราค่ะ ตอนนี้ก็จะเป็นการปิดระบบนะคะลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ แล้วก็มาอีกเมนูหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเมนูยอดฮิตนะคะ ก็จะเป็น walk away นะคะ ตัวนี้ค่ะ ถ้าเราจะใช้ก็ให้กด on นะคะ นี่ตั้งไว้อยู่เนาะ ถ้าไม่ใช้ก็กด off นะคะ ระบบเนี้ยค่ะ จะเป็นระบบที่สมมุติว่าเราจอดรถแล้วค่ะ แล้วเราอยู่ห่างจากตัวรถเนี่ย รถก็จะล็อกให้อัตโนมัติ หรือเราอยู่ หรืออยู่ข้างๆตัวรถนะคะ แต่ไม่ได้เข้ารถเนี่ย ภายใน 30 วิเขาก็จะล็อกให้อัตโนมัติค่ะ ระบบนี้ก็จะทำให้เราสะดวกนะคะ มากๆเลยนะคะ ฟังก์ชันแบบไหนนะคะ อันนี้ปุ๋ยกดหน้า home มานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นพวก customize นะคะ ว่าเราอยากให้หน้าจอของเราอะโชว์อะไรบ้างนะคะ หลักๆก็ จะ เลือกได้ประมาณ2นี่2ไอคอนนี้จะให้โชว์หรือไม่ให้โชว์ก็ได้นะคะ กดออกไปได้เลย แล้วก็กดเข้าไปที่ Home เหมือนเดิมค่ะ ก็จะเจอเป็นหน้านี้ นะคะ ตัว I ก็จะเป็นการเตือนนะคะ อย่างเช่น เตือนแบบว่าเราปิดประตูไม่สนิทค่ะ หรือว่าน้ำมันใกล้หมดอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะเป็นการเตือนนะคะ แล้วก็ด้านนี้นะคะ เลขกิโลนะคะ แล้วก็เลขถัง จำนวนนะคะ น้ำมันนะคะ ในการเติม ประมาณนี้นะคะ นี่ นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากสอบถามนะคะ การใช้งานเพิ่มเติมนะคะ ก็ทักปุลุยมาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ